มีบ่ครับ มีบ่ปลา <coughs> คนหลายครับ แต่ว่า โอ้พี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ หมวกส้มๆนี่ครับ ปึ๊บ ลงเรียบร้อย คนหลาย
โอ้เจอแล้วครับทั้งนั้นพุ่น โอ้ โอ้เสื้อสีส้มครับมองไปเสื้อสี เสื้อสีส้มทางทางทิศตะวันออกนะครับ เออ
ใส่นอ
เออ
เพิ่นว่าเสื้อสีส้ม
ครับเออ ผมก็แยกน้ำจุดข้อที่ปวดเลยนี่ก็ได้ เสียงโห่ทั้งนั้นเนี่ยเสียงโห่ทั้งนี้เนี่ยเราจะแยกน้ำผู้ใด เออนี่ก็ได้ <laughs>
นี่ครับปลาขาว แตกสดๆ
โอ้ พี่น้องโอ้ยมียังไงน่ะโอ้ยเบิ่งแม่น่ะ โอ้โหโอ้ ปอสลาปลา กระดุมเลย
ได้ปากได้เลย
กระดุมไงครับโอ้ เอาเอาพี่น้องให้มอบเสื้อสีแดงนะครับเสื้อสีแดงนะครับ
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ปาก
เสื้อสีแดงนี่คือปากท่อนะครับพี่น้องทั้งนั้นนะครับ
สีชมพูนี่ครับนี่ เนี่ยโอ้ ปลาใหญ่ครับถือปลาใหญ่
เอออย่าลืมยกสะดุ้งเจ้าของนะครับเบิ้งเจ้าเพิ่นล่ะ เราไปเลี้ยวเบิ้งเจ้าเพิ่นเราว่ายกสะดุ้งเจ้าของบ่เป็นทางนะครับบ่ได้รับปลาเนี่ย
ถูกตัวใหญ่ครับ เอาเบิ้งเบิ้ง
เออ
ตัวใหญ่เติบครับ เอาปากนี่ก็ถือครับนี่
มองไปดูทางนะครับเฮ้ยครับเห็นอะไร
ปากนี่ก็ถือครับ
เอาเสื้อสีอะไรเนี่ย
นี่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เสือสีส้มครับเสือสีส้ม
เนี่ย เสื้อสีซิ่วอะสีซิ่วเนี่ย
ทั้งพุ่นก็ถือครับพุ่น
นี่ยังเป็นสีซิ่วเลยสีอิฐนะครับ
ตัวที่สองแล้วพุ่นครับทั้ง
เออนะครับ
ปากนั่นแห้งตามตามเลยครับ
พี่น้องมองไปเสื้อสีส้มครับเสื้อสีส้ม
เสือสีดำกูนะ
เออเสื้อสีดำครับเสื้อสีดำโอ้ยผมจะเป็นสีดำสีส้มผมก็ปวดข้ออะไรนะก็ได้
ทั้งพุ่นคือคือที่ตัวใหญ่กว่าครับ
เออมอง
นี่ครับ
ก็พี่น้องเอาเบิ้งทางนี้นะครับเบิ้งทางนี้ครับเบิ้งซอยกัน
ตัวนี้ก็เข่าแล้วครับนี่
เออของเจ้าของก็ยกน้ำนี่แหละครับยกน้ำในของเจ้าของกันนะโอ้ยกสานะครับตบสา
เอา ตัวใหญ่ถือความกันครับ เอาเบิ้งพุ่นครับเสือดำครับ เสือดำยังขึ้นบ่ได้เอาเสือ
กกสำสานะครับกกจามจุลีทางโน้นนะครับ
เสือแดงก็นี่ครับ
เออ
พุ่นครับเสือสีดำดำ
ถูกครับได้พี่น้องดีใจนะครับพี่น้อง เออดีใจน้ำพี่น้องทั้งคุณได้เป็นจังได
นี่ครับปากนี่ครับ
ทั้ง ต้นน้ำทั้งนั้นเป็นจังไดเนาะมาเบิ่งทางนี้นะเป็นอย่างเนาะ อืม
ใหญ่ครับครับเห็นว่าขาวๆอยู่
เสื้อสีส้มนะครับเอามาอีกแล้วครับ
ช่วงช่วงขานี่ครับ
ก็ปลาเข้าแล้ววะครับเดี๋ยวว่าเนี่ย
ป่านะครับด้วยนี่
ครับ
เจ้านี่ก็
ที่ต้นทำสานะครับต้นทำสามองไปแล้วต้นทำสาถือดูกูมูนะครับ อ่าถือดูกูมูต้นทำสา มันไผ่มันมันนะครับเพิ่นว่าเนี่ย
ปากนี่ยังเอาขึ้นบ่ได้ครับพี่น้องครับ
เอ่อ ผู้มันยืนบนบนถือเพิ่นก็ว่าโอ้ยหมันไผ่หมันมันบ่ว่ากันดอกงูว่าซั่น เอ่อมาหาอยู่หากินนะครับน้ำกันพี่น้องครับ